อ่าสวัสดี BirdCanDo Shop นะครับวันนี้วันที่หนึ่งนะครับต้นเดือนนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะอันนี้ก็มีอ่าโตโยต้าวิทนะผมแล้วก็พวกวีออสนะแล้วก็ซิตี้แต่โตโยต้าวิทคันนี้ก็เดี๋ยวอ่าเปลี่ยนลูกหมาก ช่วงล่างนะลูกหมากช่วงล่างพวกปีกนกนะทั้งชิ้นเลยนี่โตโยต้าวิท เดี๋ยวน้องเนี่ยช่างกำลังถอด ช่วงล่างอยู่ แล้วก็มีเอลติคันนี้เดี๋ยวเปิดฝาไปละ รอที่ว่าวาล์วรั่วนะครับ แล้วก็มีซิตี้ อ่าตัวเครื่องเดียวกับแจ๊สตี้เคนะนี่ที่ล้างหัวฉีดนะแล้วก็เช็คคอยล์เช็คหัวเทียนนะครับผม อ่าวิทคันนี้ก็เดี๋ยวรอประกอบเครื่องเหมือนเดิม แล้วก็มี Toyota Vios Gen สามนี่เช็ค คอยล์หัวเทียนนะครับผมเปลี่ยนคอยล์ เอ้ยเปลี่ยนหัวเทียนด้วยแล้วก็เช็คคอยล์แล้วก็ล้างปีกผีเสื้อ อันนี้ก็ล้างหัวฉีดก็อยู่หนึ่งพันบาท อ่า แล้วก็มีอีกคันนึงเป็น อ่า เอ ซี วี สี่สิบเอ็ด นะเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด อ่า หนึ่ง เอ แซด นะ อันนี้ หนึ่ง เอ แซด อันนี้ก็เช็ค ล้างหัวฉีดนะ อันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับ ใครสนใจติดต่อได้ครับ ร้าน BirdCanDo Shop นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สี่ เก้า สี่ สามครับถ้าอีกราชพฤกษ์ครับยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ